มาดามพันล้านกระแต อาร์สยามควงคู่หมั้นทำพิธีลงเสาเข็มโรงงานใหม่แฟนคลับเพื่อนพ้องร่วมอวยพรแสดงความยินดีข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีกับลูกทุ่งสาวกระแต อาร์สยามค่ะหลังทำธุรกิจจนได้รับกระแสตอบรับอย่างดีขึ้นแท่นเป็นมาดามพันล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดกระแตได้ถือฤกษ์ดีทำพิธีลงเสาเข็มให้กับโรงงานใหม่อีกที่หนึ่งของเธอเองพร้อมเผยให้เห็นบรรยากาศที่ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นและก็เขียนแคปชั่นว่าฤกษ์งามยามดีกับพิธีลงเสาเอกเสาโทโรงงานใหม่อีกที่หนึ่งของพวกเราค่ะค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนะครับแฮชแท็กนำบุญมาฝากทุกคนนะคะกฎทองแห่งความสำเร็จกล้าต่างบ้าบิ่นไม่กลัวเชื่อมั่นไม่ถอยไม่ยอมแพ้เชื่อในตัวเองพร้อมพัฒนาตัวเองในทุกด้านไม่ว่าคุณจะทำการงานใดอาชีพอะไรก็ย่อมประสบความสำเร็จแน่นอนแฮชแท็กเพราะแต่ก็เป็นแบบนี้มาตลอดยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้อาจเพราะคุณทำแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าทำซ้ำๆ100 ครั้งมันก็ต้องดีขึ้นแน่นอนความสำเร็จไม่ใช่ปลายทางแต่คือการพัฒนาและเดินทางไปข้างหน้าทุกวันแฮชแท็กลุยขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ